อ่ะ สุขสันต์วันปีใหม่
ให้โชคให้หมานให้
มันบ่ใส่อันนี้ตัวนี้มันใส่เข็มตัวนี้
ร่ำให้รวยเด้อลูกเอ้ย อยู่มันคนนี้ให้เฮ็ดงานก็
ใช้เปิดเบิ่งกันนะมีหยัง
มีคน
หยังเนี่ย
ปาโต นาฬิกาเรียนงามตัว
เอานาฬิกาบ่ทันตั้งตัวนี้ แม่นหยังนั่น
อายุ
เออเป็นจั่งใด <coughs> มักบ่
ยืนเด้อ มากกว่า
ลายหยังนั่น
ลายงามอยู่เด้ล่ะ <laughs> ลายมังกร
โอ
มังกือไป
้ ย ใส่เอามาโซ่เบิ่งกันนะ เอามาให้กล้องเบิ่งก็ดู
โอ้บ่ทันเฮ็ดหยังตัวนี้
เอามาให้กล้องเบิ่งก็ดู
เขาก็ใส่มา
ลงกล้องไปเรื่อย
ใส่ใส่เบิ่ง
เห็นบ่ ใส่ทางไหนล่ะ
โอ้ย อัน
มันแดดเว้ยหันเข้าห่มกันนะ
สายท่องตัวนี้อย่าเอาไปขายเด้อล่ะท่อง
ท่านได้แกะกล่องอยู่เนาะท่านได้แกะอันนี้
ท่านแกะกล่องใส่คือได้บายแล้วฮอดปานนี้ยังบ่ทันแกะ
บ่ท่านได้แกะอันถุงยางออกอยู่นี่ แกะถุงยางก่อน
เอ้าใส่ลาย
มันจังสิเฮ็ดได้ สายงาน
เห็นงามใส่ไปสิปานตัว
อ๋อ
บัดนี้จังเห็นผู้ ยิ่งกูว่าผู้สาวดอกรุ่นนี้แล้วเห็นผู้หญิงงามๆก็จังค่อยเริ่มเข้าบทให้เขาตัวบาด
สร้างหัวมันตัวโต แต่เขาก็สร้างเขา
บทให้เขาเอาเท่านี้ไล่กาเจ้าไปใส่โอ้ย
บ่ถูกบ่ล่ะ
ผิดด้านผิดด้าน
ข่อยสิ้นปลาแล้วมันละตกน้ำตัวหลุดแขน
ไอ้นี่เลย
มันหลุดแขนข่อยมันลงน้ำตัว
บีบ บีบ
โอ้ โหระบบตัวสั่น บ่เกิด
มันได้เป็นตัวล็อกสายแล้วค่อยไปตัดเอาก็ได้
มันคืองาน
ตัดเอาสายมันยาวติ
งานเราปรับเอา
ตัดเอา
นี่แล้วห้ามบ้าไม่เท่า
สวยบ่
ข่อยยืมเจ้าเนี่ยห้ามเด้อ
ถูกใจบ่
สิใจอยู่
เออมักแฮง
ถือใจโลด
มาให้มันเดินแล้วปลดตรงนี้ออกแล้วค่อยนั่น มันยังไม่ได้เดิน
บ่ทันเดินนะบ่ทันตั้งว่าแม่นติ
ยังไม่ได้ตั้ง
อืม
ต้องดึงออกก่อน
แขหันมายิ้มกันนะถูกใจ